สวยอยู่แล้ว
สวัสดีครับพี่พีครับ
สวัสดีครับบิวกิ้นนะครับผม
ครับผมวันนี้นะครับเราสองคนมาถ่ายพรีเซนเตอร์ของ oligio กันนะครับ
ครับผม ซึ่งวันนี้เรามาในลุคอะไรครับพี่พี
formal formal หน่อยดูทางการ เพราะว่าเรื่องหน้าเนี่ยเรายอมกันไม่ได้
ดูแบบโก้หรูแพง
อ่า
ดูแบบ เนียบนะ เหมือนกับใบหน้าของเราตอนที่เราทำ oligio เสร็จหน้ามันก็จะเป๊ะดูดีดูแพง
เขาบอกว่าคอนเซ็ปต์ก็คือ never compromise
ใช่เลย
หมายความว่าเราไม่ยอมแน่นอนเรื่องหน้ายังไงก็ไม่ยอม
ใช่ เรื่องหน้ายังไงก็ไม่ยอม เพราะว่าเราต้อง
แล้วเรื่องนี้อะ
เรื่องนี้
อ๋อไม่คนละเรื่อง
ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อ่า
<laughs>
โอเค ก็ฝากติดตามพวกเราสองคนนะครับ กับ oligio นะครับติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เรื่องหน้ายอมกันไม่ได้
เรื่องหน้ายอมกันไม่ได้บิวกิ้น
พี พี
ยอม oligio
ในทุกด้านด้วย ตอนนี้ถึงช็อตที่ พี่พี่ไปรอหลัง
เลย แต่ของพี่พีเขาจะสวยอยู่แล้ว
ค่ะ พีพีความเงียบของพีพีเป็นคำตอบที่มันเลิศมาก ใครตอบก่อน ใครตอบก่อน
ก็พาเขาไปคลินิกของคุณหมอทั้งหลายนี่แหละครับ
คือการดูแลกัน
เขาก็จะชอบ ชอบแบบไปดูแลตัวเขา
เธอไปเยอะกว่าอีก
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ
เธอไปเยอะกว่าอีก
ไม่จริงอ่ะ
เรื่องจริง
ไม่จริงฉันไปไม่เยอะ ฉันทำ oligio อย่างเดียว
เออ
อย่างเงี้ย
ขอ ขอคำว่าคนแบบนี้
คนแบบคนน่ารักแบบนี้
อ่า
บางทีมันก็แบบจิตตกบ้างอะไรเงี้ย
ฮะ
มันก็ต้องไปคอยดึงขึงหน้าบ้าง
ไปดึงนิดนึงครับ
ค่ะ
อืม
จิตตกแต่หน้าเรายังยกอยู่
ใช่ เขาจะได้ดูไม่ออกไงใช่ไหมคะ
เนาะ
ใช่จ้ะ
อย่างดีที่สุดในทุกด้านด้วย ตอนนี้ถึงช็อตที่
ใช้ใบหน้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าอยากจะหาตัวช่วยที่ที่ทำให้รู้สึกว่าเรา
ค่ะ
firm ขึ้นเราแบบยกกระชับขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าดูแล้วยังเป็นธรรมชาติอยู่อะไรเงี้ยก็
Natural look
ก็เลยเหมือนกับว่าตรงกับคอนเซปต์ของเราเลย แต่ของพีพีเขาจะสวยอยู่แล้ว
ค่ะ พีพีความเงียบของพีพีเป็นคำตอบที่มันเลิศมาก
มีคุณหมอท่านไหนเคยพบพีพีมาก่อนบ้างไหมครับ
ครึ่งหนึ่งในนี้
อ่ะ
ก็เขาจะได้ดูไม่ออกไงใช่ไหมคะ
เนาะ
ใช่จ้ะ ยอมผมยอมเขาตลอดครับ มีแต่เขาน่ะ
เนี่ยหนูยังไม่พูดเลยเห็นปะมันโชว์หมดแล้วว่ายอมไม่ยอม
ยอมสิ ยอมจริง
ยอมเรื่องอะไรบ้าง
ยอมทุกเรื่องครับ
เรื่องอะไร
ทุกเรื่องครับ ไม่ยอมอย่างเดียวคือเรื่องหน้า เพราะว่าเรื่องหน้ายอมไม่ได้ oligio บอก
เออได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ บิวกิ้นครับ
สวัสดีครับบิวกิ้นครับ
ครับผม
ครับผม
เนี่ย เราอยู่กันถึงสี่ทุ่มได้เลย ถ้าเราจะเล่นกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เรา
วันไหนฉันก็อยู่ อยู่เป็นเพื่อนที่แสนดี อยู่เป็นสัมภเวสีเคียงข้างเธอ
กรามเสริมกรามแล้วกัน เออเหรอ สิ่งที่ อะไรนะ ปาก ปาก ปากแบบ
Thank you. กินหมอแป้งอัมพวา
อัมพวาครับ
อัมพวานี่คือจะ remind ไปถึง
หนูบอกเป็นทะเล
อัมพวาของบิวกิ้นน่ะคือ remind ไปวันแรกๆที่เราเจอกันหรือเปล่า มีคนบอกว่า ย้อนวัยหรือเปล่า
วันแรกๆที่จะเจอกัน
เธอเคยไปด้วยกัน
เพื่อน
อ๋อ
เออ มีแฟนคลับเขามาจับจับโยงจับโยง
แม่ ก็ช่างจำกันได้อะไรนะฮะเปล่าช่วงนี้เขาบอกว่าต้องสนับสนุนเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
เอ
ใช่คน
เราก็
อเออเลิศ
ไทย
เราก็เลยบอกว่าเที่ยวในประเทศ
เออ
รู้สึกว่าไปอัมพวา
เออ
ดีกว่าตลาดน้ำไทย
คิดถึงวันเก่าๆเหรอครับ
อะไรนะฮะ
คิดถึงวันเก่าๆ
คิดถึงทุกๆวันที่ผ่านมาอ่า
ข่าวแบทพิต
ถามแบบ
เออ
แฟนที่ไหน
เตรียมแหวนหรือยังคะ
แหวนเขาอ่ะมี มีเป็นร้อยวงพี่
ไม่แล้วของเราที่ แฟนที่ไหน
เตรียมแหวนหรือยังคะ
แหวนเขาอ่ะมี มีเป็นร้อยวงพี่
ไม่แล้วของเราที่ให้เขาอยู่ไหน
อะไรนะฮะ
ของเราที่ให้เขาอยู่ไหน
เออ
เอออยู่ไหนแบทพิต
เราเตรียมหรือยัง
มันยังไม่ถึง
อยู่ไหน
มันยังไม่ถึงงานเลยโจลี่
โอ้
เอออันนี้ได้อันนี้ได้
บอกเพื่อนโจลี่เหรอ
โจลี่คาดหวังไหมคะแหวน
โจลี่ก็คาดหวัง
อ่า
อยากได้ใหญ่แค่ไหนครับ
แล้วต้องอุ้มบุญด้วยไหม
<laughs>